สวัสดีครับ คลิปนี้ขอโชว์แล้วก็ขอรีวิวขลุ่ยที่ ผู้มีอุปการะคุณสั่งมานะครับ เผอิญว่ามีสั่งมาสอง สองรายนะครับ สั่งขลุ่ยวาซูนะครับ ไหนๆก็ ทำวาซูมานานแล้ว แล้วก็หลายๆค่ายก็กลัวขลุ่ยวาซูนะครับขลุ่ยวาซูจริงๆแล้วเนี่ยเป็นขลุ่ยที่อเนกประสงค์มากนะครับ เป็นขลุ่ยที่ แทนการพกพาขลุ่ยสองเหลานะครับ ถ้าเราสามารถเป่าขลุ่ยหนึ่งเหลาได้ทุกคีย์ พอมีขลุ่ยวาซูยิ่งเป็นตัวช่วยนะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้น ก็ยังเล่นได้ทุกคีย์เหมือนเดิมนะครับ เพราะขลุ่ยวาซูเนี่ยเป็นขลุ่ยลักษณะก็คือการ สองระบบเสียงขึ้นไปนะครับ อยู่ในเลาเดียวกัน นั่นหมายความว่าถ้าเราเอาคีย์ C กับคีย์ B flat มารวมกัน หรือคีย์ B flat กับ คีย์สำเนียงไทยคือขลุ่ยเพียงอมารวมกัน ก็เท่ากับถือขลุ่ยสองเหลานะครับ เป็นการลักษณะของการเปลี่ยนชุดเสียงที่เราเซตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่ใช่วิธีการดึงเข้าดึงออกนะครับ ให้เสียระยะคลื่นความยาวโน้ตแล้วก็เพี้ยนนะครับ แล้วก็อย่าไปหลอกใคร วันนี้ผมให้ดูนะครับ อันนี้ของลูกค้าสั่งไว้นาน ตอนแรกทำเป็น ไม้ชิงชันให้เขานะครับ เผอิญเขาบอกเขาอยากได้สีดำแล้วอยากได้ทองเหลืองสั้นนิดนึง ก็เลยต้องทำให้เขาใหม่ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะรอส่งให้พรุ่งนี้ อันนี้เป็นคีย์ B flat กับคีย์ C นะครับ เป็นคีย์ B flat กับคีย์ C นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ ไม่เป็นไร ส่วนอีกเลาหนึ่ง เลานี้ก็จะพิเศษมากขึ้น เลานี้นะครับ พิเศษกับเลานี้ตรงที่ว่าเลานี้คือคีย์ B flat กับคีย์ C แต่เลานี้คือคีย์ G คีย์ A แล้วก็คีย์ C สามชุด อยู่ในเลาเดียวกัน ยังพิเศษไม่พอนะครับขลุ่ยเลานี้สามารถ เปลี่ยนเมาส์ได้ แล้วก็ ใช้เมาส์ เปลี่ยนคีย์ ลงไปนะครับ ก็แสดงว่าขลุ่ยเหล่านี้ปรับระบบได้สามคีย์ ใช้เมาส์เปลี่ยนเสียงเข้าไป รวมกันเป็นหกคีย์ ยิ่งถ้าคนมีความสามารถเป่าขลุ่ยได้ทุกคีย์ในขลุ่ยเลาเดียวกันยิ่งชอบเลยครับ มันกลายเป็นว่าสามารถเป่าตรงเป่าคู่เป่าตรงเป่าคู่ได้หมดเลย ฉะนั้นขลุ่ยเหล่านี้เป็นขลุ่ยที่อเนกประสงค์มาก ทำยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้องมีสามคีย์ขึ้นไป แล้วก็ประจวบกับต้องมีการใช้เมาส์เปลี่ยนคีย์นะครับ เราสามารถใส่เมาส์ขึ้นไปได้นะครับ เพื่อจะเปลี่ยนคีย์ขลุ่ยนะครับ อันนี้ผมใส่เมาส์ปกติก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับว่าขลุ่ยวาซูเนี่ยเสียงเป็นยังไง หลายๆคนก็ชอบ บูลลี่ ขลุ่ยล้มรั่วสารพัดนะครับ คือกลัวกันมากนะครับ ซึ่งผมก็สงสัยว่าเมื่อคืนมีสมาชิกจากเดนมาร์กโทรมาบอกว่าเสียรู้กับไอ้พวกขลุ่ยลวงโลกเยอะมากเลย ผมก็งงเหมือนกันเสียรู้อะไรเขาบอกเขาซื้อขลุ่ยกันไปนะครับ ซื้อจากโคราชไปเราละห้าพันซื้อจากลูกศิษย์โคราชเราละสี่พันโอ้โห เป็นขลุ่ยธรรมดาเลยนะครับเขาบอกขลุ่ยธรรมดาเขาก็เพิ่งจะมาเห็นขลุ่ยตรงนี้นะครับบางคนก็เพิ่งหัดทำขลุ่ยขายขลุ่ยหลอกขายเข้าไป เจ็ดพัน อย่าให้ผมบอกเลยนะครับผมไม่พูดถึงเขาอันนี้ผมจะขอรีวิวก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ขลุ่ยวาซูผมขอรีวิวขลุ่ยของลูกค้าก่อน อันนี้นะครับอันนี้เป็นคีย์ C ลองฟังเสียงดูนะครับ innotation ครบหมดนะครับ เสียงพุ่งตรง เทียบกับอันนี้ก็อันนี้ผมเซตไว้ที่คีย์ C เหมือนกันดูนะครับว่าเสียงเหมือนกันไหมนะครับ เสียงเดียวกันนะครับอันนี้เป็นคีย์ C นะครับ ครบ นะครับก็คงไม่ต้องหมุนให้ดูแล้วมั้งครับอ่าหมุนให้ดูก็แล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าหมุนไม่จริงอันนี้เป็นคีย์ C อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนไปที่คีย์ G นี่คือความสะดวกของขลุ่ยวาซูเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเป็นขลุ่ยคีย์ G แล้วครับแสดงว่าถ้าผมเล่นโน้ตตรงนี้สามนิ้วนะครับ ก็จะตรงกับขลุ่ยคีย์ C เมื่อกี้นะครับ พูดผิดไม่ใช่สามนิ้วสี่นิ้วนะครับเป็นคู่ห้าเห็นไหมฮะจะตรงกับเล เลในขลุ่ยคีย์ C จะตรงกับซอนในขลุ่ยคีย์ G เห็นไหมครับเราไม่ต้องเปลี่ยนขลุ่ย สามนิ้วเห็นไหมฮะ ถ้าผมมาเล่นในขลุ่ยคีย์ C ผมก็ต้องเล่นเป็นคีย์ D เห็นไหมฮะ จะเห็นว่าสะดวกสบายมากสำหรับขลุ่ยวาซูตอนนี้นะครับก็มีสั่งทำกันมาเรื่อยๆต้องบอกว่าระยะหลังนี้ทำยากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วอาจจะต้องขอปรับราคาบ้างนะครับเพราะขนาดขลุ่ยทั่วๆไป <laughs> ขลุ่ยเพิ่งหัดทำโอ้ยหลอกขายคนกันเราละห้าพัน หกพัน เจ็ดพันสงสารคนซื้อครับขลุ่ยคุณมันขลุ่ยธรรมดาอย่าไปหลอกคนนะครับขลุ่ยพวกคุณเนี่ยหลอกกันสารพัดนะครับอันนี้เอ่อให้ดูว่ามันมันมันเป็นลักษณะของ เออ หรือจะดูอีกคีย์ก็ได้นะฮะแต่ขี้เกียจหมุนละ นะฮะ อ่ะเอาหรือจะเปลี่ยนคีย์ อ่ะดูเปลี่ยนคีย์ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมกลับไปที่ C ก่อน จะได้เห็นเพราะว่าทุกอย่างเราทำเนี่ย มันต้องพิสูจน์ได้นะครับไม่ใช่ทำแล้วก็ทำยึกยึกยักยักทำเหมือนว่ารู้ทำเหมือนว่าใช่อันนี้ผมกลับมาที่คีย์ C เหมือนกัน อันนี้ผมจะเปลี่ยนเมาส์คีย์นี้นะครับ ดูนะครับ นี่คือข้อดีของเมาส์เปลี่ยนเสียงด้วยนะครับ ว่ามันช่วยให้เราทำงานง่ายขึ้น มันช่วยให้เราไม่ต้องมาหลอกกันเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ คนละเสียงเลยนะครับ ผมลืมปิดตรงนี้นิดนึง ไม่เป็นไร ดูนะครับ อันนี้ซอนนะครับ เรามาดูขลุ่ยคีย์อันนี้ เห็นไหมครับ ว่าขลุ่ยคีย์ C เนี่ยพอใช้เมาส์เปลี่ยนเสียงปั๊บกลายเป็นขลุ่ย C sharp นี่คือข้อดีด้วยนะครับสำหรับ option แบบนี้ใครสนใจนะครับ ต้องจองต้องสั่ง <laughs> ทำยากครับช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับขลุ่ยวาซู ราคาถูกกว่าขลุ่ยลวงโลกเอาพูดตรงๆเลยขลุ่ยลวงโลกไม่มีอะไรเลยนะครับที่จะสร้างวาทกรรมนะครับ ก็อย่าหาว่าโจมตีกันเลยนะครับ ผมสงสารคนซื้อนะครับ อย่าหลอกกันให้มากมายแล้วก็อย่าใส่ร้ายมีอะไรมาพิสูจน์กันนะครับสำหรับวันนี้โอเคนะครับ สวัสดีครับ